เห็นภาพและข่าวที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพูดไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ที่บอกว่าถ้าทักษิณยังอยู่อย่างนี้ มันคือปัญหาของประเทศชาติ ผมจะสู้ต่อไปไม่งั้นไม่มีใครขวางเขา ผมจะสู้ต่อจนตายกันไปข้างหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นข้อความที่เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพูดไว้แล้วหนังสือพิมพ์เนชั่นเอามาลงครับ ที่บอกว่าถ้าทักษิณยังอยู่ก็หมายความน่าจะหมายความถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั่นแหละครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้อยคำหรือว่าข้อความที่ออกมาในลักษณะนี้ ไม่รู้ว่าจงเกลียดจงชังอดีตนายกทักษิณเพราะเหตุใดครับ แล้วก็มองไปถึงว่าอดีตนายกทักษิณนั้นคือปัญหาของประเทศชาติซะอย่างนั้นครับ และพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังยืนยันว่าผมจะสู้ต่อไม่งั้นไม่มีใครขวางเขา สู้ต่อที่ว่านี้คือจะสู้อย่างไรครับ ชักปืนมายิงกันหรือว่าจะสู้กันทางการเมือง สู้กันทางการเมืองก็คงจะสู้ในเหมือนกับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนี่กำลังครับ และตอนท้ายที่บอกว่าจะสู้ต่อจนตายกันไปครั้งหนึ่ง ไม่ทราบว่าใครจะตายก่อนกันครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยจะตายก่อน หรือว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะตายก่อนครับ แต่ถ้าเราย้อนรำลึกถึงเรื่องราวในอดีตนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรนี้ถูกยึดอำนาจรัฐประหารไปทั้งโดยตรงและโดยอ้อมหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถูกยึดอำนาจโดยตรง เช่นนายทหารพลเอกสนธิบุญยรัตกลินยึดอำนาจไปแล้วเมื่อมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาก็คือภายใต้ร่มเงาของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสมัครสุนทรเวชไม่ว่าจะเป็นสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่เป็นน้องเขยหรือว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ล้วนแต่ถูกยึดอำนาจไปหรือว่ามีคณะรัฐประหารเข้ามายึดอำนาจ ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าอดีตนายกทักษิณนั้นล้มลุกคลุกคลานหรือว่าถูกทำให้จะตายหรือว่าทำให้สูญหายไปหลายครั้งรวมๆแล้วตลอดระยะเวลาการลี้ภัยหรือว่าถูกยึดอำนาจไปของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั้นก็ร่วม สิบเจ็ด สิบแปด ปี สุดท้ายแล้วอดีตนายกทักษิณก็กลับมาอย่างที่เห็นนี่